อืม
บ้านน้ำท่วม โอ๊ย โอ๊ย
เอาเดินมาแล้วแล้ว
ใจเย็นดิขยิงขาอยู่เห็นไหมเนี่ย โอ๊ย รับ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  อืม
อืมอร่อยเลยพวกมึงอ่ะ
อืมอืมอืม
กูกลัวเดินสะดุดว่ะ แล้วกูแบบกูหงายกูหงายหลังไปที่กูมิดเลยอ่ะ ไอ้ถึงเนินสูงแล้วเว้ย อ้าวลงละ
ไหนเดินสูงมึง นี่ไงเธอเหยียบเห็นตรงละ เฮ้ยอร่อยว่ะเยี่ยมเปลี่ยนบรรยากาศ
อะไรอ่ะ
กูจะไปลง YouTube นะ
อร่อยอ่ะ ไม่ดีอย่างเดียวอ่ะ กิน เนี่ยเรา กินโยเกิร์ตแต่ดีมีคุณประโยชน์ไม่ดีอย่างเดียวต้องมาเดินลุยน้ำกินเนี่ยแหละ
<laughs>
พระรามสองที่ดีแล้วที่ผมเล่า
หัวใจก็ดีแล้ว
หาเรือดิ
หาไม่ทันหรอกเสีย
ลบแปลงร่างเป็นเรือเลย
กูไม่ใช่ปลาไหลนะ เอ้ย กูชอบน้ำนี่หว่า ไปละ ทำไมวันนี้กูแปลงร่างไม่ติดวะ
พี่พี่ ไม่ทำกันเชียร์ปิดไม่ใช่เหรอดีเลยจัดไปอยากว่ายน้ำเป็นไม่ใช่เหรอ อยากว่ายน้ำเป็นกันทั้งทางนี่แหละ
แน่อัดวินวิดีโอไปเลย
ว้าย
อ้าวตาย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 
โอ๊ย เอ้ยอะ เอาทำไม เก็บที่บอกมาดิ กามา
มินแอปหน่อย เออ สาวน้อยลอยน้ำ
พี่พี่ หมูบ้านป้องดิ
เดี๋ยวเอากล้องมือถ่าย
ป๋า ป๋าครับ
อืมอร่อย
ถ่ายรูปนะ โอ้โหแหลมเลยวันนกยอดเลยอ่ะ
กูถ่ายให้ โอเค
อ่าถ่ายถ่าย
เกือบตกน้ำเลย แป๊บหนึ่ง
บางอย่าง
แอปหน่อย โอ้ สวย เฮ้ยลอยแตงแตงแตงไปเธอทั้งคู่ไปสู่ประตูสวรรค์ ครับ <laughs> เอ๊ะ รีบไปถึงนี่หว่าเฮีย ก็สวยไง มิ้นมิ้นถ่ายหน่อยดิ อันนี้ผ่านประสบการณ์จริงมา อืม
ค่ะ ก็ดีค่ะ
คลิปนี้จะอยู่ในลง YouTube ภายในไม่กี่วัน
ไปเทอมมาอาจารย์ถามปีเทอมนี้ไปไหนมาไปลุยน้ำมาค่ะ
ไปลุยน้ำมาค่ะ <laughs> พอละ เหนื่อย
นกเลิกเล่นละ